เพื่อนๆเอาสายรัดเคเบิลไทหรือสายรัดพลาสติกไปทำอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาแจก ห้า วิธีดีๆ ใช้งานสายเคเบิลไทกัน วิธีแรกใช้จัดระเบียบสายไฟ แก้ปัญหาสายไฟพันกันมั่วด้วยการมัดสายเคเบิลไทรอบสายไฟทั้งหมดแบบหลวมๆ แล้วมัดคั่นระหว่างแต่ละสายจนครบ ตัดสายที่เกินให้เรียบร้อย แค่นี้สายไฟของเราก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นแล้ว แบบที่สอง ใช้ล็อกช้อนกันลื่น ใครวางช้อนในชามแล้วชอบลื่นจมลงไปบ้าง ลองเอาสายเคเบิลไทมาผูกตรงปลายช้อน ตัดส่วนเกินให้เรียบร้อยดูนะ ต่อไปแม้ชามจะก้นลึกแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาแล้ว วิธีต่อมา เอามามัดเป็นห่วงทำที่แขวนของ ไม่ว่าจะเป็นเขียง ทัพพี กระบวย หรือไม้กวาด ถ้าของที่จะแขวนมีรูเล็กเกิน หรือจะแขวนที่เดียวหลายๆอย่าง ให้ใช้สายเคเบิลไทมัดทำห่วงไว้ตรงรูได้เลย สี่ ทำที่ตากหมอน แค่เอาไม้แขวนเสื้อสองอัน วางชนกันแบบนี้ ใช้สายเคเบิลไทผูกตรงกลางไม้แขวนให้ติดกัน จับตรงกลาง ดึงไม้แขวนเสื้อให้ยืดออกเยอะเท่าที่จะทำได้ ก็จะได้ไม้แขวนทรงแบบนี้ เราก็เอาหมอนใส่ตรงกลาง แล้วเอาไปแขวนตากแดดได้เลยจ้า สุดท้าย ใช้กันเสื้อร่วงจากไม้แขวน เสื้อคอกว้างหรือเสื้อสายเดี่ยว มักชอบหลุดออกจากไม้แขวนเป็นประจำ วิธีแก้ง่ายๆ คือใช้สายเคเบิลไทมัดปลายไม้แขวนเสื้อทั้งสองฝั่ง แล้วแขวนเสื้อตามปกติได้เลย สายเคเบิลไทจะเป็นตัวช่วยกั้นไม่ให้เสื้อไหลลงมานั่นเอง เป็นยังไงบ้าง ห้า วิธีใช้สายเคเบิลไทที่เราหามาฝากกันคราวนี้